หมวก คาดหวังเลยใช่ไหม ได้ครึ่งใบไปก่อนอ่ะ แม่เอาสีไหน อ่ะเอาสีไหนมาเอาสี มันยังไม่มาส่งของผมอ่ะผมสั่งไว้แล้ว100 ใบขอบมากครับขอบมากครับเรียบร้อย เอาแม่ครับขอบมากครับขอบมากครับเรียบร้อยอันนี้เดี๋ยวให้น้องจัดการให้แม่เอาไหมเอาแม่ซื้อคันหนึ่ง
อันที่สั่งกันนี้แบบกันไหมกัน
คล้ายกันอ่ะ เป็นเสียขาวแม่อ่ะ ต้องกดแนะนำด้วยนะ เอามาครับแม่มากี่รอบแล้ว
รอบที่สอง
รอบที่สองแล้วใช่ไหมเราเอาคันนี้ไป ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเรียบร้อย อ่ะ โหผมไปหาซื้อมา ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ได้แล้วพอดี
ติดดาวได้ถุงมือใช่ไหม
ได้ติดดาวถุงมือเดี๋ยวส่งมาให้เอาไหมติดดาวไว้ ได้ไปเรียบโอเคติดดาวไว้ด้วยนะแม่ติดดาว แนะนำด้วยนะไปหาตอนแรกมันยังไม่มาส่งมาส่งวันที่9เนี่ยผมเลยไปเหมาหมดเลยเนี่ย อ๋อลืมหมวกกันไหนวะหมวกนี้เหรอ หมวกนี้อ่ะ พ่อซื้อไปคันไหนพ่อซื้อคันไหนไป
นี่
อ๋อปีนอ่ะอันนี้พ่อหมวก
ครับผม อ๋อโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเรียบร้อยไหมพ่อได้แล้วเรียบร้อย
ครับ เรียบร้อยเยี่ยมเลย
เรียบร้อย service เรียบร้อยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับนี่คันที่สองแล้วนะ
ฮะคันนี้เอาพ่อคันแรกซื้อคันไหนไป
รอบแรกนี้จะเป็นของเพื่อนบอกเพื่อนแนะนำเพื่อนให้มาซื้อเป็นเว็บ
แล้วนี่ก็มาซื้อคันนี้ อันนี้ก็ซื้อมาคันที่สอง
ที่สอง
โอ้ของครับแล้วคันแรกใช้ดีเลยพ่อ
ตอนแรกโอเคนะไม่เห็นพูดอะไรนะ
เอ้ยผมว่าครับว่าครับเรียบร้อยไปอยู่จัดการได้ครับครับเราแนะนำนะแม่อย่าลืมกดแนะนำนะผมว่าครับเดี๋ยวส่งไปให้นะ เอาถุงมือไหมถุงมือถุงมืออย่าลืมกดแนะนำอย่าพี่ส่งไปให้นะโอเคครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สั่งมาแล้ว100 ใบแต่หมวกบริษัทเขาผลิตให้ได้วันที่9ก็เลยต้องไปซื้อของ Index มาให้นะครับแต่ของเรายี่ห้อเดียวกันเดี๋ยวบอกก่อนว่ารอบนี้ไม่รู้ว่าหมวกน้องจะหมดก่อนไหมวันที่20แต่ทั้งหมดแล้วคือหมดเลยไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเต็มใบทั้งอันแล้วนะ100 ใบนะครับสิ้นสุดโปรนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีแน่นอนนะครับตั้งแต่วันที่5 ธันวาถึง20 ธันวานะครับลดเปอร์เซ็นต์ 5-15% แถมหมวกกันน็อกให้อีก1ใบนะครับแล้วก็ถุงมือด้วยแล้วเจอกันครับ